สบายดีเด้อพี่น้อง ดนแล้วเนาะบ่ได้เฮ็ดคลิปลง เพราะมันอยู่เมืองนอกเดี๋ยวนี้อากาศมันหนาวหั้นนะ แล้วสิออกไปถ่ายคลิปถ่ายหยังมันก็คือว่าเมื่อยเมื่อยเด้ มันก็มื้อนี้ก็เลยสิอบหมากอีหยัง อันนี้เขาเอิ้นหยัง หมากเกาลัดบ่ นี่เด้ เกาลัดบ่ ไปซื้อเขากินหั้นนะ 4-5 เหรียญหั้นนะ บางเทื่อก็ไปเจอหน่วยเน่าอีก ก็บ่แซ่บอีก ข้อยเลยซื้อมา นี่ข้อยมาปาด ข้อยซื้อมีดนี่เด้อมาปาดเด้อพวกเจ้า เดี๋ยวข้อยสิให้พวกเจ้าเบิ่งเด้อ สบายสบาย ง่ายง่าย นี่เห็นบ่ เด้ ปาดกับมีดตัวนี้ เจ้าเอาเข้าไปแล้วก็หนีบมันโลด เด้ แล้วก็เอาเคี่ย เอาฟองนี่ใส่ แล้วก็เอาไปเข้าเตาตัวที่ว่าอบไร้น้ำมันหั้นนะ อันนี้ ล้างก่อน บักเกาลัดล้างก่อนนะเจ้าพวกเจ้า ถอกใส่นี่ ถอก ถอกแล้วก็เอามา เอาไปอบเนาะ เดี๋ยวไปเปิดอันนี้ก่อน เปิดเตาอบก่อน เดี๋ยวฟ้าวเนาะ นี่ เอาไปอบเด้อ อบประมาณเด้อ ไฟ 180 อบประมาณนั่นครึ่งชั่วโมง เด้ เตาอันนี้นะพวกเจ้า สบายสบาย สะดวกสบายเตานี้เด้ นี่ ข้อยก็บีบนี่ นี่ ประมาณ 20 นาทีแหละ 20 นาทีหรือ 25 นาที บัดนี้ข้อยก็สิมาเฮ็ดอันนี้ต่อ ข้อยเฮ็ดแจ่วอันนี้นะ ข้อยคิดอยากกินนะพวกเจ้า แจ่วบักเผ็ดหั้นนะ เดี๋ยวข้อยเอากล้องมาใส่ก่อน เอาขาตั้งกล้อง
ช่วงนี้เกี่ยวข้าว ข้าวใหม่ ข้าวหลามก็มี ขายเบิดปีแล้ว อันหน่วยใหญ่ทั้งหมดมันบ่ได้ขาย
อันตามหลักหั้นนะ กะแม่นหยังว่าตามหลักนี่กะตำเอาเนาะ ตำ แต่ข้อยอันบ่อยากตำ ตำมันบ่ค่อยเละปานใดนะพวกเจ้า มันบ่ค่อยอันนั้นปานใดนะ ข้อยก็เลยเอามาบดเอาดีกว่า โอ้ ใส่มือเดียวนี่ยากเลย พวกเจ้าต้องตั้งกล้อง บดแบบหยาบๆ เนาะ อันนี้ข้อยก็เอาไปเข้าเตาหั่นแหละ อย่างนี้สบาย สะดวกสบายนะพวกเจ้า บ่จำเป็นต้องเอาไปคั่วไปหยังให้มันนั่นก็แสบดอกแสบตา เฮาก็เอาตัวนี้ใส่เนาะ นี่เฮาก็บด บดแบบหยาบๆ นะ ได้ละ โอ้ย จะแม่นเอาออกยากเนาะ คืออยากกินนะ อากาศแบบนี้นะเนาะ นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้ำแจ่วเผ็ดๆ หั้นนะ กินกับปิ้งไก่ ตำบักหุ่งหรือว่าตำบักแตงก็ได้ บ่ต้องบดมุ่นหลาย บดแบบหยาบๆ บดแบบหยาบๆ นิดนึงหั้นนะ แบบ เอาออกยาก ไปออกกำลังกายมาปวดแขนพวกเจ้า บักเผ็ดนี่ขนาด บักเผ็ดนี่ก็กิโลปลายได้นี่ เฮ็ดมาได้แต่ทอนิดนึงพวกเจ้า ข้อยมักเบิ่งช่องอันเลาะตลาดตะเล พวกเจ้าฮู้บ่ ข้อยมักเบิ่งลาวได้ ลาวตลกดีนะ ปวดแขน ปวดแขนนำไปเล่นกีฬา แล้วออกกำลังกายยกกล้ามมันนั่นนั้น มันเจ็บแขน บดให้มันแล้วก่อน อันได้ซ่องเราก็จะพวกเจ้าเบิ่งนี่ได้เรา
สามหน่วย
สามหน่วย หน่วยเท่าไหร่
ข้อยมักเบิ่งลาว
ขายเท่าไหร่เบิดน่ะ 10,000 เป็น 30 อันนั้นนี่เนี่ย ขายอยู่บ่ ขายยังไงอะ
ปวดแขน ปวดอีหลีอีหลอ เป็นนำไปยกกล้ามหนักโพดที่บ่ เลยปวดนะ อันนี้พวกเจ้าบดมาก็ได้แบบนี้เห็นเนาะ แล้วเราก็ใส่ปลาแดกเนาะ ปลาแดก แป้งนัว บางคนเขาเจ้าเฮ็ดนี่เขาเจ้าก็บ่ใส่น้ำตาลเด้ แต่ข้อยมักใส่ ได้แล้วเห็นบ่ สบายนะ สะดวกสบาย แต่บางคนเขาเจ้าก็บ่ได้มักบดคือข้อยเด้ เขาเจ้ามักตำเอา แต่ว่าข้อยนี่ โอ๊ย ตำเอาบ่แหลกจักเทื่อ นี่แล้วละ เห็นบ่ สบายบ่พวกเจ้า บัดนี้ก็มาปรุงมันบัดนี้ ปรุงมันสิไปยากอีสัง เอาน้ำ นี่เอาน้ำบักขามใส่นำ ตายปลาร้า ต้องไปเอาปลาร้าก่อน เดี๋ยวก่อนนะ ไปเอาปลาร้าก่อน เอาน้ำปลาแดก เอาอยู่ไสเนาะปลาแดก ข้อยซื้อไว้บ่น้อปลาแดก พวกเจ้า ตายละ เบิ่นปลาแดกข้อยเบิดแล้วบ่จัก เพราะว่าข้อยเอาไปเฮ็ดอันเกาะ เอาไปเฮ็ดใส่เอาะนะ บ่ว่าติเนาะว่าปลาร้าข้อยเบิดแล้วเนาะ ฮะ เซ็ตคันปลาร้าเบิดอีกก็ไปว่าเฮ็ดบ่ได้เทื่อ คันปลาร้าเบิดอีกไปว่าเฮ็ดบ่ได้เทื่อ เพราะว่าเฮาเฮ็ดแจ่วบ่มีปลาร้ามันก็บ่แซ่บเด้เนาะ พวกเจ้าว่าบ่ แม่นอีหลีพี่น้อง ปลาร้าข้อยเบิดแท้ๆ โอ้ อีหลีอีหลอ น้ำปลาร้าข้อยเบิด เฮ็ดจั่งใดเนาะพวกเจ้า ตายละ คันจะเอาไปเก็บไว้ เอาไปฮ้านเอเชียนก็บ่ได้ ก็จำเป็นเด้เนาะพี่น้องเนาะ เอาน้ำปลาใส่แทนพวกเจ้า เนาะ เอาน้ำปลาใส่แทน เพราะปลาร้าข้อยเบิดพวกเจ้า น้ำปลาร้าเบิด
เอา 50 อันนี้ 50 ไปซื้อข้าว 50 ค่ายาง
เบิ่งว่าสิไปให้คนหมากแน่พวกเจ้าเบิ่ง เอามาคนเบิ่งดู เป็น เอามาคนมัน คนมัน เห็นบ่พวกเจ้า นี่ เฮาก็เอานี่คนๆ เห็นบ่พวกเจ้า มันก็แตกออกมา เห็นบ่ เห็นบ่ ก็แตกสิออกมาแซ่บแซ่บ แซ่บอีหลีอีหลอเด้พวกเจ้า อันนี้โลปลายๆ นี่ข้อยกินเบิดคนเดียวนี่ นั่งแกะกินแกะกินแล้วก็เบิ่งหนังไป เฮ็ดจั่งใดเนาะ ข้อยบ่มีอันนั้นพวกเจ้า เอาแป้งนัวไป ตาย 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 ข้อยบ่มีปลาร้า บ่มีปลาแดก ตามหลักบ้านข่อยบ่เคยขาดปลาแดกเด้ บัดเทื่อนี้เพิ่นขาดปลาแดก แต่ก็อย่ามันแหละเนาะพวกเจ้าเนาะ เอาน้ำปลาใส่แทนก็ได้ เอาน้ำปลาใส่ น้ำปลา จะเบิ่งแล้วเว้าตลกบ่พวกเจ้า อันนี้น้ำบักขาม น้ำบักขามใส่ให้มันแบบออกเปรี้ยวๆ นิดนึงเนาะ แซ่บ น้ำตาล บางคนบ่มักก็บ่ใส่ แต่ข่อยต้องใส่ 2 ช้อน ช้อนมันน้อย ใส่สามสี่ช้อนพุ้นแหละ บัดนี้อันนี้แม่นแป้งนัวเนาะพวกเจ้า บางคนก็บ่กินก็บ่ใส่ บางคนเพิ่นว่ากินแป้งนัวแล้วย้านหัวผมหล่นว่าซั่น ไปฟังหมอเว้าก็บ่แม่นความจริงดอกพวกเจ้า เฮาก็ต้องใส่นิดนึง เพื่อให้มันนัว สองช้อนน้อย คนบัดนี้ เท่านี้เลยพวกเจ้า แล้วก็เอาตามหลัก คันมีผักหอมก็เอาผักหอมใส่ แต่ว่าเฮาหั่นบ่ได้กินเบิดทันที เฮาก็บ่ต้องใส่ บัดเฮาสิกิน เฮาจึงซอยผักหอมใส่ ป๊าดติพวกเจ้า มื้ออื่นนี่สินึ่งข้าวเหนียวกินแซ่บๆ เสียดายบ่เบิด ปลาร้าเบิด ตามหลักบ้านข่อยบ่เคยขาดปลาร้านะเนาะ แต่ว่าคือสิบ่
แม่ใหญ่น่ะเต็มร้อยอยู่ แต่ว่าลาวอายุหลายล่ะ ไปบัดนี้
ที่คนอันคุยใส่ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ยังสิคิดว่าเฮ็ดแจ่วบองอยู่นี่พวกเจ้า เห็นบ่ เฮ็ดง่ายๆ หนึ่ง เห็นบ่ หัวกระเทียม หัวหอม บักพริก แล้วก็ซอยๆๆๆ เอาไปเข้าเตาอบที่ว่าข่อยอบหมากอันเกาลัดนั่นแหละ สะดวกสบายเดี๋ยวนี้ บ่ได้ว่าสิไปคั่วใส่หม้อให้จาม จามสิบจามซามอยู่ เอาบ่วงก่อน เอาบ่วงก่อน เอาบ่วงมาซิมก่อน เอาบ่วงมาซิมดูเป็นจั่งใด ซิมก่อนนะ เป็นจั่งใดพวกเจ้า แซ่บแท้แซ่บว่า เผ็ดได้ใจ เอาแป้งนัวใส่หน่อยหนึ่งอีก เอาน้ำตาลเติมอีกหน่อยหนึ่ง ตื่มน้ำปลาอีก เพราะน้ำปลาใส่มันบ่คือกับปลาแดกปลาร้าเด้ แล้วก็ใส่น้ำบักขามอีกหน่อยหนึ่ง อันนี้ได้ละบัดนี้ บัดนี้คักแท้คักว่าละ มื้อหน้าเฮ็ดแจ่วบักเล่นอีกอยู่ ยามหนาวซี้เฮาเฮ็ดแจ่วซี้ไว้แล้วเฮาเอาไว้ตู้เย็นหั้นนะ หรือว่าเฮาอันฟรีซไว้จักกับสองกับก็ได้ ไปเฮาอยากเฮาก็ออกมากินหั้นนะ ข้อยมักเบิ่งซ่อง ตลกตลก ลาวสิซื้อเครื่องซอยเด็กน้อย เด็กน้อยแล่นหนีพวกเจ้า <laughs> เอาซีมอีกก่อนเด้อพี่น้อง
อันนี้ของเจ้า มีบักฮุ่งเคิม อันนี้อีกร้านหนึ่งข้างๆ กัน
แซ่บแซ่บแซ่บ พอดีละ ล่ะพี่น้อง คักคักคัก สุดยอด ไปเบิ่งอันหมากอันนั้นเฮา เกาลัด นี่พี่น้อง เห็นบ่ ข้อยมักซื้อมาอบ แล้วเวลาเฮาเบิ่งฟิล์มหั้นนะ เฮาเบิ่งหนังเบิ่งหยังหั้นนะ นั่งเบิ่งหนังเบิ่งข่าวกิน โอ้ย กินกิโลหนึ่งนี่แกะเบิดนี่ บัดเดียวนี่บ่ฮู้สึกเด้ว่ากินไปกิโลหนึ่ง อันนี้มันก็แตกออกมาแบบนี้เด้พี่น้อง เห็นบ่ มันก็มีหมากแบบที่ว่าเขาขาย แบบที่ว่าเขาเฮ็ดสำเร็จ อิหยังเกาะ ที่ว่าเขาไปดองไว้นะ ข้อยบ่มักปานใด คือบ่อันนั้น หั้นเดียวข้อยเฮ็ดแจ่ว ข้อยสิกินกับปลานี่ ข้อยนั่งแกะกินลิ้นนี่ นี่สิกินกับปลานี่ พวกเจ้าเบิ่ง ปลาปิ้งกับแจ่ว เข้ากันบ่พวกเจ้า เนาะ เอาวางเด้อพี่น้องเด้อ เอาโชคดีเด้อ สู่ผู้สู่คนเด้อ ใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วเด้อ ให้สุขภาพแข็งแรงสู่ผู้สู่คนเนาะ เอา บ๊ายบายเด้อ